สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้เราอยู่กับ MOC ใหม่
ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win Top Up บริการเติมเกม เติมถูกเติมไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเกม Honkai Star Rail หรือเกมอื่นๆได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ
กลวานอนเนี่ยนะครับเรามาดู buff ที่มันให้มารอบนี้กันก่อน buff รอบนี้มันบอกว่าเมื่อเป้าหมายฝ่ายเราโจมตีศัตรูระดับสูงหรือศัตรูระดับบอสเนี่ยที่มีประเภทจุดอ่อนสอดคล้องกับตนเองนะครับจะเพิ่มจำนวนการโจมตีให้กับ buff ของ MOC หนึ่งครั้งเมื่อทำลายจุดอ่อนของศัตรูระดับสูงหรือศัตรูระดับบอสครับจะเพิ่มจำนวนการโจมตีอีกหนึ่งครั้งโดยสามารถซ้อนทับได้สิบครั้งเมื่อเริ่มต้นในแต่ละรอบนะครับการโจมตีของ buff MOC เนี่ยจะสร้าง damage จริงหนึ่งครั้งแก่ศัตรูเป้าหมายแบบสุ่มซึ่งมันก็เป็น buff ที่ช่วยทำ damage ตอนจบ cycle นั่นแหละนะครับซึ่งห้อง สิบสอง ที่เราเจอกันรอบนี้เนี่ยห้องบนนะครับเราจะเจอเป็นตัวของบอส Sam นะครับห้องล่างเนี่ยเราเจอเป็นตัวของฮูเรนะครับเราคุยกันอย่างนี้ก่อนตัวของบอส Sam เนี่ยนะครับมันจะมี mechanic ที่ต้องเบรกหรือใช้แต้มเยอะๆนี่ก็คือทีมที่แนะนำในห้องแรกนะครับทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมความทรงจำถามว่าทำไมมันเล่นได้เอาตรงครับทีมความทรงจำเนี่ยนะครับมันแรงพอที่จะจบ Sam ได้โดยที่ใช้ประมาณสักสี่ cycle อันนี้ในกรณีที่แบบไม่ค่อยมีของกันเท่าไหร่นะประมาณสักสี่ cycle ห้า cycle เนี่ยจบได้แน่ๆข้าวเนี่ยนะครับเป็นตัว damage ควอนตัมนะครับมันตีเข้าอยู่แล้วถ้าเกิดว่าของเยอะสักหน่อยเนี่ยผมบอกเลยว่า มันจบเร็วอะนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันเบรกได้แน่ๆนะครับจากตัวของน้องข้าวเองทีมเบรกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเดอะดาเลียนะครับมันเล่นง่ายเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ผ่านเนี่ยแล้วรอเปิดเดอะดาเลียอยู่คุณสามารถเอาทีมเบรกลงได้หนึ่งห้องอยู่แล้วอีกทีมหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันก็คือทีม Archer ครับผมบอกไปแล้วว่าตัวของ Sam เนี่ยมันแพ้ตัวละครที่ใช้แต้มเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ย Archer ที่เป็นตัวละครใช้แต้มเยอะครับยิงชุดเดียวเกราะแตกได้เลยคือ Sam เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แต้มไปครบห้าแต้มเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะบังคับเกราะแตกทันทีแล้วพอ Sam เกราะแตกเนี่ยมันจะโดน damage แรงขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องเบรกอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละทีมไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเน้นเบรกนะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยไม่ค่อยใช้แต้มกันเท่าไหร่โดยเฉพาะทีมของอาร์กรีอาเนี่ยต้องบอกว่าการใช้แต้มของ Sam เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบแค่ออก skill ต่อสู้แล้วมันจะนับว่าเป็นการใช้แต้มนะ มันต้องแบบว่าเป็นการใช้แต้มเพื่อโจมตีเท่านั้นนะครับห้องที่สองเนี่ยเราจะเจอกับฮูเลปัญหาก็คือคุณจะเจอกับตัวของพูดความทรงจำโลหิตทองซึ่งไอตัวตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะถึกมากๆวิธีที่จะทำให้มันตายไวๆเนี่ยก็คือการเบรกนะครับเราต้องเบรกมันให้ได้ก่อนแล้วมันจะโดน damage แรงขึ้นแน่นอนว่าทีมความทรงจำอ่ะสามารถเอาไปเล่นห้องที่สองได้นะถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ นะครับมันก็สามารถเอาไประเบิดเล่นได้อยู่ดี ก็อีกทีมหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของทีมเบรกมอนแพ้ไฟทุกคนมันเล่นได้อยู่แล้ว ปัญหาเดียวของตี้เบรกก็คือฮูเลมันได้ turn บ่อยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเดอะดาเรียมันไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม DoT ครับทีม DoT เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปสอง DoT เนี่ยมันจะใช้ประมาณสักห้า cycle นะอันนี้ในกรณีไม่มีประจำตัวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปสาม DoT เนี่ยมันก็จะไวขึ้นหน่อยเนาะเพราะมันจะสามารถแบบสะสม stack ของ buff MOC ได้เยอะนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่เล่นไม่ยากเลยครับคือตี้ของไพนอนฮูเลมันแพ้ไพนอนขาดเลยอ่ะต้องบอกว่ารอบนี้ buff อ่ะมันเข้าใจไม่ยากนะครับสิ่งที่ยากเนี่ยก็คือ mechanic ของบอสมากกว่าครับคือจริงๆอ่ะ mechanic มันก็ไม่ยากเว้ยแต่ว่าคนอาจจะลืมเว้ยเพราะว่า Sam เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมาให้ได้สู้ชั้นสิบสองบ่อยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Sam เนี่ยมันเป็นบอสเก่าแล้วความสามารถของตัวละครใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่มันก็จะมีแค่ตัวของอาร์เชอร์เท่านั้นแหละที่ความสามารถแบบตรงจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay ที่ผมเล่นเอาไว้นะครับมาครับ MOC ชั้นสิบสองนะครับผมห้องแรกก็แน่นอนครับอาร์เชอร์ครับ easy สุดในรุ่นนะครับอาร์เชอร์เนี่ยจบได้ขั้นต่ำเลยคือสามไซอยู่แล้วนะครับทุกคนคือมันเล่นง่ายนะคือ Sam เนี่ยเวลาที่มันแบบสามารถตี mechanic มันแตกได้หรือว่าเบรกมันได้เนี่ยมันจะให้ตัวของแต้มต่อสู้คืนนะครับก็คือต้องบอกว่ามันคืนเต็มหลอดอะไม่ว่าหลอดคุณจะมีเท่าไหร่อะอย่างเช่นของผมเนี่ยมันมีเก้าใช่ไหมมันก็คืนเก้าเลยนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสักแต้มอะเออนั่นคือ mechanic ของ Sam นะเพราะนั้นอาร์เชอร์มันเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนครับจะเล่นอาร์เชอร์ต้องมีสปาร์เคิลไปด้วยนะครับไม่อย่างนั้นคือเล่นเหนื่อยนะครับก็ห้องแรกครับเราให้อาร์เชอร์เน้นตัวของบอสม้าก่อนนะครับหลังจากที่เคลียร์บอสม้าไม่ได้มันก็คือจบแล้วนะครับใครอยากใส่ซินวูฟมาด้วยก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้ของผมตัวของทิปปี้ อี หนึ่ง นะครับมันก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ซินวูฟมานะอ่าเรียกว่าเอา damage เอากล้ามอัดนะครับผมยิงครับอ่ะยิงไปเรื่อยๆครับอาร์เชอร์เป็นตัวอย่างนี้ละตัวของม้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดนการโจมตีบ่อยๆมันจะ summon ลูกนะพอลูกมัน summon ออกมาคุณจะสังเกตได้ว่ามันจะลดเลือดตัวเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยการโจมตีที่บ่อยมันเลยเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับตัวของ MOC รอบนี้เนาะอ่ะสปาร์เคิลดึงขึ้นมาเล่นใหม่ครับ ulti มีพอดีจะเห็นได้นะครับก็กด ulti ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ตัวของอาร์เชอร์เนี่ยยิงตัวของม้าก่อนนะครับเพื่อเอาให้ตายเลยนะครับอ่าตายไปหนึ่งตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตัวของอาร์เชอร์เนี่ย ulti ก็จะเต็มเนาะเราก็จะยิงไปหนึ่งทีสองทีนะครับ ulti จะเต็มพอดีนะแล้วก็กด ultimate ครับก็จะตายเลยนะครับตัวของมาดาสตรักตัวผู้หญิงเนาะแล้วก็จะเข้า phase ของ Sam ครับตรงนี้ให้สปาร์เคิลตีธรรมดาไปได้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่า Sam ยังไม่เปิดเกราะไฟเนี่ยมันตีไม่เข้านะครับไอ้ตรงนี้รอให้มันเปิดเกราะไฟก่อนนะครับ คือ Sam เนี่ยมันเป็นบอสถ่วงเวลานะเพราะนั่นคือจบไวเนี่ยค่อนข้างจะทำยากพอสมควรนะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเราดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้ turn เลยมันจะไม่ได้ turn อีกทีตอนท้าย cycle นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะ Sam เข้า turn มาก็จะเปิดเกาะไฟเนาะตรงนี้เราก็ set up ให้เรียบร้อยครับเพื่อจะทำให้ Archer เนี่ยยิงได้นะครับเนี่ย Archer ยิงครั้งที่หนึ่งครับลดไปสองครับยิงครั้งที่สองลดไปเหลือหนึ่งแล้วยิงครั้งที่สามแตกทันทีนะครับจะสังเกตได้ว่าก็จะยิงต่อเรื่อยๆเลยครับหลังจากที่ Sam แตกแล้วเนี่ยนะครับจะรับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็จะดึงเล่นแบบเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า Sparkle เนี่ยจะเตรียม ulti ไว้แล้วนะตรงนี้อ่าแล้วก็แบบ ulti ค่อนข้างที่จะครบกันแล้วนะครับ Archer ยิงปุ้งครับผมแล้วก็กด ulti ยัดเข้าไปเลยนะครับอ่าจะเห็นได้ว่าเป้าเดียวครับแบบนี้ก็คือปาสบายนะถ้าเกิดว่ามี skill อยู่ด้วยนะอ่ายิงเข้าไปครับ Sam เลือดสิบล้านนะครับทุกคนผมบอกก่อนนะครับมันก็เลยดูถึกหน่อยนะถ้าเกิดว่า Sam มันเลือดไม่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยตายแล้วนะครับพูดตรงๆเนี่ยแล้วพอมันได้ turn ใหม่นะครับด้วยความที่มันเป็นสายบอสถ่วงเวลานะมันจะปิดจุดอ่อนอีกรอบนึงแล้วเราจะตีไม่เข้าเราก็ต้องไปรอมันเปิดเกราะใหม่อีกรอบนะครับเราถึงจะตีมันเข้านะเพราะนั้นคือทำใจนะครับถ้าเกิดว่าเอามันไม่ตายใน combo เดียวก็อย่างนี้แหละนะครับเนี่ยเปิดเกราะอีกรอบนึงรอบนี้คือยังไงก็ร่วงแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้โดนอเวนทูรินสวนตายไปอ่ะเรามาที่ห้องสองครับห้องสองเนี่ยคิดอะไรไม่ออกใส่นักชาไปได้นะเพราะว่านักชาเนี่ยสามารถแปะธาตุได้อย่างหนึ่งฮูเลแพ้ธาตุลมนะครับอ่าเราไม่จำเป็นจะต้องใส่ไปเป็นธาตุตรงก็ได้นะถ้าเกิดว่าตัวละครฝั่งเรามันแปะธาตุได้นะครับไอห้องแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับขอแค่เบรกได้ก็พอแล้วนะครับอันนี้ผมตั้งใจจะเอาตัวละครที่มันแบบธาตุไม่ตรงมาให้ดูเลยนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเล่นกับซันเดย์เนี่ยอย่าลืมเอาดันเหิงไปด้วยนะครับก็จะเป็น full team ของนักชาณปัจจุบันตอนนี้แหละนะครับอ่าเซนด้า set up กันไปนะครับเซนด้าเนี่ยพยายามดูให้ดีนะยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นอานักชาที่ต้องพึ่ง speed จากเซนด้านะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยต้องดูให้ดีการบริหารกด skill ต่อสู้เนี่ยจำเป็นมากนะครับอ่ะก็ให้อานักชากด ulti แปะไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะยิงเบิ้ลนะครับอ่าซันเดย์ครับใส่ skill ลงมาครับยิงเบิ้ลไปเลยนะอ่ายิงเบิ้ลครับยิงไปสี่ทีนะครับผล ulti ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับรีด damage เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเกราะแตกแล้วนะครับอย่างไวนี่คือตัวของอนักชาเนี่ย skill ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว speed มันต่ำอย่าลืมว่าอนักชาได้ turn บ่อยนะครับเราจะไปจะต้องแบบตีสลับ skill อะสำหรับตัวของเซเลนด้านะครับอ่ะ ulti ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวด้านถึงมี ulti นะครับก็กด ulti ด้านถึงต่อด้วยนะเพื่อให้มังกรออกการโจมตีเนาะ อ่ะ buff MOC ครับโดนรัวๆครับ อานักชากับ buff MOC รอบนี้นี่คือง่ายอยู่แล้วนะเพราะว่ามันแปะทุกธาตุนะครับรับรองเลยว่าโดนทุกธาตุ buff ได้เต็มๆ
黒と白だけでは大
ตีไปครับแล้วกด
敗者は
ultimate
チェックメイトだ。
เคาะไปหนึ่งที มังกรออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นกับด้านถึงอ่ะคุณไม่ต้องกลัวนะกับการสวนของบอสอ่ะไม่มีปัญหาหรอกครับ เนี่ยยิงซัดไปสี่ทีนะครับเกือบเบรกอีกแล้วนะครับเสียดายก็คือมอนอ่ะมันชอบ summon มาห้าตัวเว้ยไอตัวไอตัวบอสอีกตัวหนึ่งอ่ะนะครับมันก็เลยทำให้แอนนักชานี่เหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมอนห้าตัวแต่ก็มันเล่นได้นะครับอย่างที่เห็น เนี่ยจะตายแล้วนะครับ ยัดเข้าไป จริงๆตรงนี้ผมมาคิดอยู่ว่าผมจะตีอีกตัวดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไหนๆแล้วก็จี้ไปเป็นตัวๆแล้วกันอะไรอย่างนี้
突撃せよ。
นี่ buff ครับ จะสังเกตได้ว่าอานักชาก็จะกลับมาได้ turn อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ยิงไปนะครับ สองทีตายแล้วก็เข้ามาที่ฮูเลด้วยความที่ยังมี stack อยู่ยิงต่อนะครับแล้วกด ulti ไปแปะให้หมดนะครับ อ่าฮูเลเนี่ยมันแพ้ลมอยู่แล้วพอเข้ามาตรงฮูเลเนี่ยเราจะเริ่มแรง นะครับอ่าเพราะว่าไอ้ห้องแรกมันไม่มีตัวแพ้ลมเลยนะครับมันก็เลยมีต้านลมอยู่บ้างเนาะอันนี้อานักชา อี ศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอานักชาเป็นอานักชา อี สอง เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเลยทั้งนั้นนะเพราะว่านักชา อี สอง มันลดต้านได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยยิงไปเลยยิงนะ ฮูเลก็เหนื่อยครับเจออานักชาแบบนี้ อ่าฮูเลโดนเบรก ภายในสองปืนเท่านั้น เนี่ยถือว่ารุนแรง นะดันเหิงกดไปนะครับ ultimate เปี้ยงครับเดี๋ยวมังกรออกต่อนักชาบอกขอยิงอีกที ดูเลือดนะครับดูเลือดไหลก่อน ฮูเลมาแล้วครึ่งหลอดนะครับ ฮูเลก็ถึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเลือดไปถึงสิบล้านแค่นั้นเองนะครับ
チェックメイトだ。
อ่าเซด้าเคาะไปนะครับเพื่อช่วยเก็บ stack เนาะ ตรงนี้จิ้มเข้าไปครับเรียบร้อย stack เต็มครับเดี๋ยวเรารอเลยยิงสี่ที นะครับแต่ว่ารอบนี้คือ speed มันต่ำกว่านะครับโดน ลด turn ไปเนาะ ฮูเลเนี่ยมันมี skill ไอ้ลด speed อะนะครับอันนั้นก็ทำให้เสียจังหวะได้นะครับ อ่ะดึงขึ้นมาครับกด ulti ก่อน อ่าแปะไว้ก่อนครับเพื่อที่เราจะยิงเบิ้ลได้นะครับ แล้วก็ยิงไปเลยครับสี่ทีขอเนาะเนาะ สามและสี่นะครับดีนะดีนะ ulti ไม่เต็มอะถ้าเกิด ulti เต็มเนี่ยยัดอีกทีนึงแล้วแน่นอน อ่าด้านถือออกไปครับ buff MOC ล่วงลงมานะครับโอ้โหโคตรเจ็บ
敗者は
เซด้าเคาะไปอีกที เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ครับไม่รู้เหลือทำไมนะครับก็ให้นักชายปิดงานไปตรงนี้ อ่าเข้าที่ phase ที่สองนะครับของฮูเล
運動は僕の
ฮูเลก็ซัดมานะครับอันนี้ก็ตีปกติกันไปก่อนนะครับต้องพยายามบริหารแต้ม skill ให้ตัวของนักชานะไม่นักชานี่ใช้เละเทะนะแต้ม skill เนี่ย อานักชายิงกันไปต่อครับ ซันเดย์ดึงกลับขึ้นมา อ่านักชา ulti เต็มครับกด ulti ไปก่อนตรงนี้นะครับเพราะเราจะยิงเบิ้ลแล้ว อ่าได้เวลายิงเบิ้ลนะครับ อ่าเต็มพอดีนะครับก็เลยกลายเป็นยิงสี่ที อ่ากด ulti ไปนะครับ มังกรออกอีกทีนึง ฮูเลก็ คำรามมานะครับแล้วก็ลดความเร็วเราอีกนะครับ ซันเดย์ ulti เต็มก็เดี๋ยวโยนให้ตัวของนักชาเนาะ ดันเหิงโล่หนาอยู่แล้วนะครับไม่แหกหรอก อ่าเซนได้ครับเคาะไปทีเปรี้ยงเอาให้ครับสี่แตกแล้วนะ อานักชาเนี่ยต้องยิงอีกประมาณสองรอบก็ก็เดี๋ยวอานักชายิงรอบนึงแล้วก็ซันเดย์ดึงกลับขึ้นมาเล่นนะครับก็จะยิงเบิ้ลสี่ทีได้เนาะ อันนี้คือ buff หมดพอดีนะโคตรสวยเลยนะครับคือฮูเลมันได้ turn บ่อยนะไอตัว debuff มันเลยหมดง่ายเนาะ อ่ะอันนี้ก็ยิงไปครับเสียดายที่มันเพิ่งจะเต็มตอนนี้ก็เลย damage ขาดไปฮิตหนึ่งเหมือนกันนะ
黒と白だけでは
ถ้าเกิดว่า damage เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยผมบอกเลยเจ็บจัดนะครับเมื่อกี้
いい度胸だ。
อ่ะอานักชาก็วน ulti ง่ายอยู่แล้วครับใส่ประจำตัว ตีเข้าไป buff MOC ลงครับโอ้โหด้วยความที่มอนมันเยอะนะมันเลยไม่ลงฮูเลเต็มๆถ้าลงฮูเลติงเต็มๆจบแล้วนะครับ เนี่ย โดนลดไอ้ turn มาอีกแล้วนะครับ ชอบลด speed นะฮูเลเนี่ย แต่ถึงจิ้มเข้าไปนะยังไม่ตายครับเหลือหน่อยนึง อ่ามังกรออกล่วง ก็จบไปที่ยี่สิบสอง cycle ครับสำหรับสองห้องห้องหนึ่งประมาณสี่ไซแต่ว่าจริงๆตัวของห้อง Archer เนี่ยก็จบแค่สามไซเนาะส่วนอีกห้าไซเนี่ยก็คือตีนักชาเป็นคนเล่น นะครับประมาณนี้ต้องบอกว่าอานักชาของผมเนี่ยนะครับไม่ได้ปั้นมาเป็นตัว ดี พี เอส หลักสักเท่าไหร่นะครับของที่ใส่เนี่ยก็เป็นของดีคาต้ายืมมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เอามาเล่นในคอนเทนต์ที่แบบว่า มอนมันไม่ได้แพ้น้ำแข็งแต่หลักๆมันแพ้ลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอามาเล่นแทนตัวของดีต้าตรงนั้น นะครับก็จะประมาณนี้จะเห็นได้ว่าตัวของ MOC รอบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจ mechanic Sam สักหน่อยเนี่ยไอห้องล่างเนี่ยมันไม่ยากสำหรับทุกคนหรอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีแพนอนกันทั้งนั้นโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยครับเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมเกมก็ฝากเป็นตัววิน top up ของเราไว้ด้วยละกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันลงมาได้นะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน